มาแล้วมาแล้วจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนจ้าเพื่อนเพื่อนเก่าและเพื่อนเพื่อนใหม่นะจ๊ะ วันนี้ก็มาสายหน่อยจ้ะ วันนี้พี่ตู่ก็ ง่ายๆอีกแล้ว ทำง่ายๆทานง่ายๆจ้ะ มาดูกันนะจ๊ะ ว่าพี่ตู่ทำอะไร นี่ดูผัก วันนี้ก็ จะมาทานไส้กรอกจ้า จัดไปเลยไม่ทานข้าวนะจ๊ะ ทานไส้กรอก เพราะไส้กรอกนี่ก็ เป็นข้าวแล้วไง ตู่เบื่ออาหาร กำลังทำไส้กรอกร้อนๆไส้กรอกอีสานนะจ๊ะ สั่งเข้ามาจ้ะ โอ๊ยร้อน มีผักแอมครบสูตรเลย วานพี่ตู่ไปช้อปปิ้งไปกับเพื่อน แต่เพื่อนเขาทานไม่เป็นหรอกเพื่อนเขาเป็นคน คนเนเธอร์แลนด์ เขาเห็นเขาบอกว่าลูกอะไรเนี่ย แต่กระเทียมเยอะพอเราเปิดมา กระเทียม ไส้กรอกมันต้องถึงกระเทียมใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไรเราอะ นอนคนเดียวกินคนเดียว เหม็นคนเดียว <laughs> ขนาดแหนมพี่ตู่ยังทำเองยัง ยังกินเลย เราต้องให้ถึงใช่ไหมล่ะ ทำเอ่อทำเยอะเลยนะเนี่ยเพื่อนๆจ๋า ทำเผื่อเพื่อนๆด้วยจ้ะ เพื่อนๆ YouTube มาทานด้วยกันนะจ๊ะ อุ้ย แซ่บแซ่บแซ่บเด้อ นี่แค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้ะ ผัก นี่เห็นไหม ไส้กรอกอีสานจ้ะ ขิงดองจ้ะ ทานกับขิงดอง ผักชี กะหล่ำ ถั่วอ่อนๆ แตงอ่อนๆ น่าทานไหมเอ่ยอุ้ยลืมอะไร ลืมพริกสิ อืม ไม่ได้ เราทานไส้กรอกเราต้องมีพริกจ้ะ พริกอยู่ไหน พริกอยู่ไหน โอ้ย รอแป๊บนึง ตู่ลืมพริกจ้ะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วจ้ะ ขออภัยโทษ พริก พริกนี่ ลืมพริกได้ไงนี่ มันต้องพริกเม็ดเล็กเล็กๆอย่างนี้ไง นะจ๊ะ นี่แหละ อาหารพี่ตู่วันนี้ ไส้กรอกอีสานจ้า ผัก เยอะเลย แตง ถั่วนะจ๊ะ ผักชีสวยๆจ้ะ แล้วก็พริกลูกโดดจ้ะ เนี่ยต้องกินทีละคำ แล้วขิง ขิงดอง ไหม น่าทานไหมเอ่ย นี่แหละ เพราะมีข้าวอยู่แล้วไง มีข้าวอยู่ในเนี้ย มาทานด้วยกันนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า ของอร่อยจ้ะ ไส้กรอกอีสานจ้า แล้วก็ ตบท้ายด้วยฝรั่งจ้า พริกเกลืออีกแล้ว นี่ ของโปรดพี่ตู่นะจ๊ะ ตู่ทำพริกเกลือ ฝรั่งฝรั่ง มาทานด้วยกันนะจ๊ะ เมื่อวานเมื่อวานไป โอ้ยผมเข้าตา เมื่อวานนี้ไปซื้อมา ครึ่งลูกนะเนี่ย ลูกเยอะใหญ่จริงๆ อือหือ เนี่ย อืม เย็น สูใส่ตู้เย็นไว้มันกรอบ อืม สุดยอด แซ่บ อ๋อมันเย็น สู่แช่ให้มันกรอบๆไง โอ้เย็น อร่อย ทีนี้เราก็มา ชิมไส้กรอกกันจ้า ของเขาอร่อยอยู่แล้วเขาเคยซื้อมา สั่งเขาทำ โอ้ยร้อน อืม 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 เนื้อหมู อืม พริก ครับ อืม พริกกัดเม็ดไม่ได้เผ็ด ขิงดอง ใช้มือเลย อืม เทียม อืม อร่อยจ้ะเพื่อนๆจ้า พริก ผักเยอะๆอือหือ อืม เผ็ด อร่อยจริงๆ อือหือ โอ้ไส้กรอกเขาแซ่บ กินน้ำ เผ็ด ไปพี่ตู่ก็ เอาคลิปมาฝากนะจ๊ะ ฝรั่ง <laughs> ไม่ พี่ตู่ถ้าทานแล้วมันหยุดไม่ได้ฝรั่งชอบ อือหือ เม็ดมันแข็ง โอเคจ้า มายั่วยั่วจ้า เพื่อนๆจ้า ตู่ก็ ไปทานอาหารก่อนนะจ๊ะ วันนี้ อาหารพี่ตู่ ไส้กรอก ผักเยอะๆ ครบ ผักครบสูตรจ้ะ ทานด้วยกันนะจ๊ะ ซีดใหญ่เลยขอโทษนะจ๊ะ ซีดซีดซีดเผ็ด แล้วก็ ฝรั่งพริกเกลือจ้ะ สองอย่าง แค่นี้ก็ อิ่มแล้วจ้ะ ตู่ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ ให้พี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ตู่จะไปดูคลิปเพื่อนๆนะจ๊ะ พี่ตู่ขอทาน ไส้กรอกก่อนจ้า โอเค บ๊ายบาย ไปดูคลิปหน้าต่อนะจ๊ะ